สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดสบายๆนะครับ มาพบกับรุ่งครับ จะพามาดูที่ดินนะครับ คุยกันสบายๆนะครับ วันนี้มาพารุ่งครับพามาดูที่ดิน เหมาะกับการลงทุน เหมาะกับการเก็งกำไร เหมาะกับการ สร้างโกดังสร้างคลังสินค้าหรือว่าและโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่ดินอยู่คลอง8อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ดินมีพื้นที่สีม่วงและสีชมพูนะครับสีม่วงเรามีเพียง5แปลงนะครับแล้วก็สีชมพูเพียง13แปลงเท่านั้นนะครับ ที่ดินเนี่ยทั้งหมดเรามี18แปลงเราแบ่งแปลงไว้แล้วแปลงละ1ไร่นะครับตอนนี้ณวันนี้ว่างเพียง10แปลงเท่านั้นนะครับสนใจทักมา inbox มาได้เลยเดี๋ยวรุ่งครับจะพาไปดูที่ดินจริงนะครับเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดนะครับราคาและเงื่อนไขกันเราขายราคาพิเศษเงื่อนไขพิเศษนะครับพื้นที่สีม่วงและสีชมพูนะครับเพียง18แปลงเท่านั้นนะครับว่าง10แปลงสุดท้ายแล้วนะครับเริ่มต้นสตาร์ทราคาที่ 7,000 บาทถึง 18,800 บาทต่อตารางวาหรือว่าสตาร์ทที่ไร่ละ2.8 ล้านนะครับถึง4.3 ล้านนิดๆนะครับเพราะฉะนั้นสนใจทักมา inbox มาได้เลยนะครับ ที่ดินตั้งอยู่คลอง8นะครับกม.18นะครับ สังเกตนะครับวิ่งรังสิตนครนายกนะครับถนนรังสิตนครนายกเนี่ยหลักกิโลเมตรที่18กว่าๆนะครับก็ จะมีทางเข้าตลาดคลอง8หรือ เลยสหการประมูลนะครับเข้ามาประมาณเลยสหการประมูลไปทางนครนายกประมาณ200กิโล200 เมตรนะครับแล้วก็จะถึงซอยแล้วก็เข้าจากปากซอยเนี่ย ถนนรังสิตนครนายกเนี่ย1 กิโลก็จะถึงที่ดินของเรานะครับ10แปลงสุดท้ายเท่านั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดินจริงและก็คุยรายละเอียดกันที่ดินมีหน้ากว้างนะครับ33 เมตร34 เมตรเนี่ยลึกประมาณ 47-48 เมตรนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดินกันนะครับที่ดิน คลอง8ธัญบุรีนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือถนนนะครับถนนกว้าง8 เมตรเลยแนวถนนกว้าง8 เมตรเลยนะครับที่ดินทุกแปลงติดถนนนี้นะครับติดถนนเส้นนี้นะครับเข้าจากปากซอยนะครับเนี่ยนะครับปากซอยอยู่ทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันเนี่ยครับถนนรังสิตนครนายกนี่ครับเส้นนี้เลยนะครับแล้วเข้ามาเนี่ยถึงประมาณ1กิโลก็จะถึงที่ดินแปลงแรกของเรานะครับทั้งหมดเรามี18แปลงนะครับ18แปลงแปลงละ1ไร่นะครับแบ่งโฉนดเรียบร้อยนะครับแปลงละ1ไร่นะครับสนนราคาเริ่มต้น2.8 ล้านต่อแปลงนะครับจนถึงนะครับแปลงแม็กซ์สุดก็คือ4.3 ล้านนิดๆนะครับแปลง4.3 ล้านเราขายไปแล้วนะครับว่าง10แปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับนี่นะครับพื้นที่สีม่วงและสีชมพู 1-5 เนี่ยจะเป็นพื้นที่สีม่วงนะครับ ราคาก็ 10,000 ถึง 10,800 บาทอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับ 10,200 บาทต่อตารางวาก็จะเป็น4ล้านนิดๆนะครับนี่ แปลงหมายเลข4นะครับ นี่ครับคือที่ดินจริงนะครับเหมาะมากนะครับอนาคตรถไฟฟ้ามาถึงคลอง8นะครับ แล้วก็ต่อขยายถึงนครนายกเลยนะครับนี่ครับเหมาะกับการเก็งกำไรสร้างที่อยู่อาศัยนะครับพื้นที่สีชมพูเนี่ยก็คลังสินค้านะครับ อยู่อาศัยได้นะครับ แล้วก็ทำสีม่วงก็ทำอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าเป็นคลังสินค้าก็ได้เช่นกันนะครับนี่ครับไม่ห่างไกลความเจริญนะครับ อนาคตสดใสนะครับ สนใจทักมา inbox มาได้เลยนะครับ รุ่งครับจัดให้นะครับนี่นะครับสภาพที่ดินนะครับ ซื้ออนาคตนะครับสดใสนะครับ หรือว่าท่านจะเข้ามาอยู่อาศัยในเร็ววันนี้ก็ คุยกันนะครับ ทักมา inbox มาได้เลย 18 แปลงเท่านั้นนะครับตอนนี้ 10 แปลงสุดท้ายนะครับสำหรับท่านที่สนใจรีบทักมา inbox มาได้เลยนะครับ สีม่วงเนี่ยว่างเพียง3แปลงสุดท้ายแล้วนะครับ สนใจทักมา inbox มาครับรุ่งครับจัดให้อย่าลืมนะครับ ฝากนิดนึง ฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี 159 นะครับ แล้วก็ที่เพจ Facebook ที่ดินถูกทำเลดี 159 เช่นกันนะครับ รุ่งครับจัดให้จะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆ แบบนี้มาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ